สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หกแปด เซ็ตบวก ศูนย์จุดห้าสาม จุด ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุด มูลค่าซื้อขาย สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท เป็นรายย่อยประเภทเดียวที่ซื้อสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวก หนุนโดยหุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยและเทคโนโลยี โดยทรัมป์บอกว่าการเจรจากับประเทศต่างๆ จะเสร็จใน สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้า และยังบอกว่าสีจิ้นผิงได้โทรมาคุยแล้ว ซึ่งทางจีนก็ได้ออกมายืนยันว่ายังไม่ได้คุยกันนะครับ ส่วนการเจรจาระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ คาดว่าจะเริ่มเจรจาในสัปดาห์หน้าครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ไม่มีปัจจัยบวกใหม่นะครับ แกว่งตัวแคบๆ มูลค่าซื้อขายต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท ก็ยังมีปัจจัยลบที่กดดันเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าและการท่องเที่ยวที่หดตัว โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยผ่านสนามบิน หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน หดตัว ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ